อีฟลีนเลย โอ้ annie เอาไปเลย โอเคชนะแล้ว <laughs> มีความมั่นใจ เล่น annie เป็นพวกเนี่ย น่าจะได้อยู่แหละ อีฟลีนนก <laughs> โอ้เจอรีเวนกับเลนก้าฮะความชิบหายเขามาเยือนเราแล้ว นาซัดแต่ เดี๋ยวนะ ทำไมชื่อทิศนามันคุ้นๆวะ มีความคุ้นมาก อ่ะเข้ามาแล้ว อะไรเนี่ยหมดนี้มาอีกแล้วโอ้สนุกออก ของที่ต้องออกก็เนี่ยฮะไม่เคยเล่นเลย annie เอามาทำไม มันจบไวดีแต่มันก็หัวร้อนนะเพื่อน น่าจะต้องอัพ skill 1นะ ตอนแรกมันไม่สุ่มเว้ย จะบอกให้ตอนแรกมันเป็น URF ธรรมดาเว้ย จะบอกว่าตอนเนี้ย ping 22อ่ะ ทำไมมัน lag จังวะ frame rate ตก ไม่ชอบเลยนี่จะเล่นทำไมอ่ะ อ๋อมันไม่ชอบที่มันสุ่มตัว หมดนี้ไม่ต้องสนฮะบวกกันรัวๆทำไมกระตุกวะ เปิดบัตรไปแล้วฮะจังหวะนี้ขอตีทีขอตีทีมาดิมาดิจุ๊บ จุทำไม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 ครับทำไมครับทำไมครับ ทำไมครับหลบได้หลบได้โถ อีฟลีนดีดี ขอบคุณเราด้วยนะคุณนก ผมจะได้สตาร์ทอะไรอีกทีหนึ่ง ถึงยังไม่เคยเล่น annie แต่ก็เจอมาบ่อยอยู่ เกมเล่นไวดีจริงๆนะ <laughs> หมายถึง skill นะ โคตรไวอ่ะดูดิ กดอัดอย่างวะเนี่ยกดแล้วดิ ทำไปเล่นไปไม่ได้เปิดไมค์จอยแดกนะ มาตันมาล่ะ เอาตัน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 ไม่ดีตันไม่ดีโอ้เคนเนนทำไมทำไมทำไม ตายตาย เอาเบรนเบรนเบบี้เบรนคุณน้อง ทำไมครับมาครับเคนเนนไม่เดี๋ยวฟาร์ม stun ก่อนฟาร์ม stun ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเอาผิดตัวเวนไม่เป็นไรฟาร์มใหม่ได้ รัวๆฮะรัวๆฮะรัวๆฮะ มานี่มานี่เอ๊ะ skill 2นี่มันใกล้นะฮะแต่ว่า ถ้าโดนนี่ก็ stun 2คนเพิ่มเลือดแป๊บ แค่โอ้โหวอร์ดมาอย่างไวเลย ขายได้0 บาท ซื้อมาอย่างฟรีอ่ะคิดเอา ฟาร์ม stun ฟาร์ม stun ฮะฟาร์ม stun รัวๆครับ skill ได้ annie มานี่บอกเลย easy เออ ทำไมครับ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  เอ้ย เอ้ย ฆ่ามัน นี่นะ ตายไปดิ นาซัตอะไรวะ ไม่คุมเลนเหรอ คุณไม่คุณ อ๋อ ไม่คุณไม่อะไรวะ ไม่คุณไม่เล่นคนเดียวเลย น่าจะบอกว่าทำไมมากกว่านะทำไมไม่เล่นคนเดียวไปเลยอะไรเงี้ย แมน นาซัต บ่นอะไรของเขาวะไม่รู้นะฮะได้ป้อมกันแล้วจังหวะนี้ ยังไงไม่รู้แต่ได้ป้อมกันแล้ว เรามาเทเลมาวอร์ดนี้แล้วกัน แฟดกันเลยทีเดียวนะฮะ อย่าให้ผมมีหมีบอกเลย เฮ้ยนานานาไม่ได้แอมหรอกเย็นเย็น ความสตันทำไม โด เอามาดิ ไม่ได้แอมบอกเลย รอบสองก็ยังไม่ สาม <laughs> หัวร้อนไปดิเคนเนน วุบวุบวุบเย่ เคนเนนที่ว่าเกียนยังสู้เด็กดอกไม่ได้นะฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะตายไปดิโอ้ยลีนโหดจริงฮะโหดนี้ ทำไมครับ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  ไม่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 ทำไม โอ้ ฮู้ อ๋อ อ๋อ โคตรมันบอกเลยหมดเนี้ยออกของนี่เรียกได้ว่าไม่ต้องออกของกันกันนะ ออกแม่งแต่ damage กันอย่างเดียวอะ เฮ้ยน้ำซัดลมช่วยได้แล้วเดี๋ยวเรารอเทเลมานี่ฮะ มาแล้วจริงเรามาแล้ว ว่าไงใส่ย่อ โอ้โห เรามีวง stun นะ skill 2นี่กดรัวเลยนะ cooldown แม่งไวกว่านี่อีกอะเขาเรียกอะไรอะ แบบ skill กดเปิดมาใช่ไหมแม่งยังไม่ทันจะหมดเลย cooldown reset แล้ว โอ้โหตายคู่ กด skill 3ไป ไปแค่เน้นมานี่ มีอะไร ตายตาย แฟดก็ไม่รอดบอกเลย ได้ป้อมอ่ะเอาดิ ไม่เอาไม่ได้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่มีใครมาหาเราเลยนะโอ้กระตุก ฟาร์มให้เกมนี้ ผมไม่เคยเล่นเลยเลย ทำไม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  เก๋าปะล่ะ อย่าให้ผมมีหมีในถ้ามีหมีมีหมีมีหมี มีหมีมีหมีไปดิทำไมครับเคนเนนเคนเนนเคนเนนไปไหนทำไมทำไมทำไม ของกู ของผมโทษที sorry I'm sorry สีดา ขอใช้ skill หน่อย กดจริงๆกด skill 3ฟาร์ม stack stun ก็ได้นะเนี่ย ใครมาทำไมครับเคนเนนเคนเนนมีปัญหาอะไรหรือเปล่า อะไรหนูดิฟเหรอโอ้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 มีคนมา แบะทรีเบ คือหมดเนี้ย annie แม่งโกงมากเว้ย แม่งยังไม่ทันนี่เลยหมีมันยังไม่ทันจะตายเลย มันออกมาใหม่อีกแล้ว อ๋อหมีโดนตีไม่เอาเดี๋ยวหมีตายเอาหมีไปตบกูดีกว่า เอาหมีวาร์ปกลับมาเฉยเลย หมีโดนป้อมตี เหมือนไม่ใครสนใจเราเลยนะ ตอนนี้ได้ดันจะจบแล้วเนี่ย เคนเนนมาว่ะดูดิเนี่ย cooldown มาอีกแล้ว24วิอ่ะ ฟาร์มก่อนฟาร์ม stack stun ก่อน โอ้ โอ้มันมีวอร์ดชัวร์อะไรอย่างเงี้ย โดนตีไปเรื่อยๆมีหวังตาย กลับบ้านก่อน เพื่อความปลอดภัยมันไม่เดินกลับบ้านเลยวะหรือว่าอะไรนะแบบ กด teleport กลับบ้านอะไรเงี้ย easy ว่ะเกมเนี้ย บอกเลย ไม่ใช่พลิกเกมนะไม่เอานะ อะไรอ่ะ อีฟลินจงเจริญฮิว 5-2ทำมาพูด annie จงเจริญ จงเจริญ เจ้าวานกับ ไทเดแมร์ฮะไทเดแมร์เกือบลืมชื่อ ลืมเห็นไปดิ ไหนวะ เห็นเนนอยู่นู่นไปทำอะไรนู่นวะน่ะยิงนี่ยิงอันติรัวๆเลยนะ อีฟลีนฮิวเราก็จะอะไรนะ annie ฮิว เดี๋ยวพิมพ์กับ annie ฮิว เอาจริงๆนะผมดันจริงนะ จบเลยนะ เดี๋ยวเก็บหมีไว้ช่วยตัวเอง เดี๋ยวมีใครมาล่าหัว อยากบอกพี่คิวเด็กดอย พี่คิวเด็กดอยเนี่ย ลงแรงมาบอกเลยอย่างดอยอ่ะ เฮ้ยมีคนมาว่ะ อุ้ยอุ้ยเอามาเล่นไป ตายโดนหมีตบตาย ขังตัวเองไว้กับหมีตายไปสิ โถแต่แรงอยู่นะทำเป็นเล่นไป 4-6 เลยเหรอ ทำเป็นเล่นไปนะซอนย่าอยู่ไหนวะ ออกซอนย่าก่อน เดี๋ยวตายเอา โอเคเพื่อนเราไปช่วยเรา เพื่อนเราไปช่วยเรา ยิงไป double kill เอามาช่วยแล้ว โอ้ หมีจะตายแล้วฮะหมีจะตายแล้วหมีจะตายแล้วหมีใกล้ตายแล้วหมีตายแล้วเอาออกมาใหม่ อูดอูดอูด บอกเลย annie อย่างเกรียน อ่ะไม่มาแล้วเหรอ ไม่ ไม่น้องหมี ไม่ ไม่น้องหมี เดี๋ยวเวนจะโดดเข้ามาแล้วก็โดนสตันจู้จู้เฮ้ย ไปดีกว่า ทำไมหน้าจอมันดูมืดๆป่ะวะ ว่าไง โอ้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  เออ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  โอ้เกือบตาย200 IQ ครับผมดูชื่อสโมสรด้วย โอ้ อย่างเกรียนเลยอันนี้ โคตรโหด ขอบคุณมากอีฟลีนที่สลับกับเรา อีฟลีนมันก็คงจะพูดอย่างเงี้ยขอบคุณมาก annie ที่สลับกับเรา เดี๋ยวผมฟาร์ม stack stun ก่อน โดดไปกลางวงเลย ดุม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  มาล่างดีกว่า เกิดแล้วว้าว ผม80นะ <laughs> มัน14อันนี้นี่โหมดปกตินี่ก็โกงแล้วนะ skill หนึ่งเนี่ยโกงนะ มันถ้าฆ่า creep ได้มันแบบไม่เสีย mana โกงนะตัวอะไรก็ไม่รู้โคตรโกงเลย ตายกันรัวๆครับ ดูมันขำดิ Double kill มันจะมีคนเดินมาหาผมเว้ย เนี่ยขาดคำปะล่ะ เอาเจเนสไม่ดูบ้านเหรอบ้านแตกแล้วนะเอา โห วิบเลียนโซโล่ริเพอรัลฮะ อย่างโหดเลย ผมไม่รู้ครับผมเด็กดอย เฮ้ยแต่ทำไมไม่ตายวะ ตีบ้านละ บอกเลยเกมนี้จบอย่างไว ไม่นี่บ้านข้านะซัดโอ้เจ็บ สวัสดีแค่เน้น ตุ้ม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  โดนหมีแดกไปสิ ฆ่ามัน ตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม ตุ้มว่าไงริเวนริเวนว่าไง สวัสดี อ้าวใส่ผิดตัวโคตรเซ็งเลย อู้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  หมีเสกหมีเสกหมีเสกหมีมาตีบ้านเสกหมีมาตีบ้านเสกหมีมาตีบ้าน อันไหนเลือดบ้านอันไหนเลือดหมีวะเนี่ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนูอยากโดนชักดาว วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้เลนก้าอยู่ไหนวะ เลนก้าเขาไปทำอะไรตรงนั้นนะก็ปล่อยเข้าไปดันบ้านเลย อ๋อ เดี๋ยวผมจะกดสัญญาตอนจบเกม เอ้ายังไม่ได้กดสัญญาเลย โอ้จบไปได้ด้วยดีฮะ Victory Annie win.